คลิปนี้เป็นการตก Street Texas'rig ปลาช่อนข้างทางนะครับ หมายก็จะเป็นหมายแถววิภาวดีรังสิตนะครับ ขาเข้านะ ก็จะมีคลองเล็กๆ อย่างเงี้ยน้ำตื้นๆนะตลอดทางเลยนะครับ วันนี้น้าติงก็ใช้เหยื่อเป็นชงสลาตันนะครับ ก็เคาะๆเลาะๆไปเรื่อยนะครับ เจอตรงไหนหน้าหยอดหน้าทอยแล้วก็หยอดหยอดทอยๆไปนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือการเลาะข้างนะครับ ส่งเหยื่อเลาะข้างแนวขอบปูนมาเลยนะครับถ้ามีตัวนะเดี๋ยวมันออกมาฉวยแน่ครับ
โหตัวแบบ ไอ้เวน เออ เกี่ยวสายนี่อ่ะโอเค แล้ว เนี่ยครับก็กัดเป็นชงสลาตันนะครับผมตกสไตล์ Texas rig นะ พันเป็น purelure เรมนะครับ weight 6-16ก็สาย PE Viper Premium PE 1นะครับ สีแดงนะ ก็เมื่อกี้ตีเลาะข้างมานะครับก็พุ่งออกมากัดเลยนะครับ ตัวนี้ก็เดี๋ยว ถ่ายรูปซะหน่อยนะ แล้วก็เดี๋ยวปลดปล่อยน้องไป โอเคครับ